ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านนาโป่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 1 โรงเรียนบ้านนาโป่ง ตั้งอยู่เลขที่ 264 หมู่ที่ 2 ตำบลนาโป่ง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 170 คน มีผู้บริหารจำนวน 1 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โรงเรียนบ้านนาโป่งอยู่ภายใต้การบริหารงานโดย นายพัชวิทย์ หงยากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาโป่ง การดำเนินงานการใช้หลักสูตรชั้นประถมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา 2568 มิติที่ 1 การบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านนาโป่ง ได้มีการปรับโครงสร้างเวลาเรียนที่ยืดหยุ่นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณเป็นหลัก และพัฒนาความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันควบคู่ไปกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีและมีคุณภาพในสังคมยุคใหม่ ในด้านการทำงานเป็นทีมของครู ชั้นประถมศึกษาตอนต้น มีการประชุมร่วมกันเพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มิติที่ 2 กระบวนการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนาโป่ง มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุกและการเรียนรู้แบบบูรณาการวิชาต่างๆ ผ่านโจทย์ปัญหาหรือสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน 5 ด้าน คือ ด้านวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยี ด้านสังคมและความเป็นพลเมือง ด้านเศรษฐกิจและการเงิน ด้านสุขภาพกายและจิต และด้านศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อสุนทรียภาพ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาและเรียนรู้ด้วยตนเองได้ตลอดชีวิต มิติที่ 3 ผลลัพธ์และการประเมิน โรงเรียนบ้านนาโป่งมุ่งเน้นการประเมินตามสภาพจริง มีการประเมินความก้าวหน้าของพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการประเมินที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสอบถาม การทำกิจกรรมและชิ้นงาน เป็นต้น ครูยังมีการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาตนเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น และมีการจัดแสดงผลงานของผู้เรียนภายในชั้นเรียนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเองอีกด้วย เป้าหมายสูงสุดของหลักสูตรพุทธศักราช 2568 คือการทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ มีทักษะพื้นฐานที่ดี สามารถต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นอย่างมั่นใจ และเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับโลกอนาคตที่ไม่แน่นอน เพราะเราเชื่อว่า รากฐานที่สมบูรณ์คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยั่งยืน